สวัสดีค่ะ และต่อมานะคะ ข้อ 5.2 ค่ะ เขียนโปรแกรมหาพื้นที่ของวงกลมนะคะ ค่ะ ก็ไปที่โปรแกรมเลยค่ะ แล้วก็ไปที่ไฟล์นะคะ เลือก New Project นะคะ ค่ะ แล้วก็ Next ค่ะ แล้วก็ Next ค่ะ ให้เรากำหนดชื่อนะคะ เป็นชื่อ Cycle กันแล้วกันนะคะ
โอเคเพราะว่าช่วยกับพี่เต๋ให้เสร็จก่อน
ค่ะ กรณีนะคะ เราคลิกขวาค่ะ New Folder ค่ะ ก็กำหนดชื่อค่ะ Cycle ค่ะ โอเคนะคะ ค่ะ แล้วก็โอเคค่ะ แล้วก็ Finish ค่ะ ค่ะ แล้วก็กดคำว่า New Window ค่ะ แล้วก็คลิกขวาที่ src นะคะ แล้วก็เลือก New Project ค่ะ แล้วก็ Java Class ค่ะ ค่ะ แล้วก็ให้กำหนดชื่อเหมือนเดิมค่ะ ก็เป็น Cycle นะคะ โอเคเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ คือการเขียนโปรแกรมเลยนะคะ ค่ะ ให้หาค่าของรัศมีนะคะ รัศมีวงกลมเลยนะคะ Enter ค่ะ พิมพ์คำว่า public นะคะ แล้วก็ static ค่ะ ค่ะ แล้วก็ void ค่ะ ค่ะ แล้วคำว่า main ค่ะ ค่ะ แล้วก็ string ค่ะ ก็ปีกกาค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า args นะคะ แล้วก็ใส่ปีกกากำกับค่ะ แล้วก็ enter ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ให้กำหนดตัวแปรเลยค่ะ ก็คือ double นะคะ double นะคะ ค่ะ แล้วก็ r ค่ะ แล้วก็ cycle ค่ะ ค่ะ enter ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ ให้เราพิมพ์ว่ามีอะไรบ้างเลยนะคะ ก็คือมี r r เท่ากับ 10 นะคะ ค่ะ แล้วก็ cycle ค่ะ cycle เท่ากับ 3.14 นะคะ คูณด้วย r แล้วก็คูณด้วย r นะคะ ค่ะ ท้ายค่ะ แล้วก็ว่าแสดงอะไรนะคะ ก็คือ system ค่ะ แล้วก็ out ค่ะ แล้วก็ print line ค่ะ ค่ะ แล้วก็ ให้เราแสดงก็คือนะคะ พื้นที่ของวงกลมค่ะ ก็พิมพ์เลยค่ะ พื้นที่ของวงกลมนะ ก็เท่าไปด้วยค่ะ แล้วก็บวก cycle ค่ะ ให้เราลองรันดูนะคะ ว่าจะประมวลผลเป็นแบบไหนนะคะ รอสักครู่ค่ะ ค่ะนะคะพื้นที่ของวงกลมนะคะ ก็เท่ากับ 3 314.0 นะคะ ค่ะ เป็นอันว่าข้อ 5.2 ค่ะ ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะ